สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้จะเก็บผัก เพื่อไปประกอบอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งแก้วนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็สลัดอันนี้ปลูกในภาชนะเรียกว่าในกะละมัง ก็สามารถเจริญเติบโตได้นะครับอันนี้หนึ่งต้น อันนี้สามต้น ปีที่แล้วนะครับ ปลูกในฤดูนี้สามารถใหญ่ได้มากกว่านี้นะอันนี้ผมตั้งใจที่จะปลูกให้เป็นไซส์ธรรมดานะเพื่อกินโดยปกติหรือเพื่อขายผมลองทดลองว่า ไอ้ถ้าให้มันปกติเราควรทำยังไงหนึ่ง คือ ในเนี่ยอย่างเช่นหนึ่งกะละมังเนี่ย เราปลูกสามต้นเนี่ยได้นะถือว่าไม่เบียดกันถือว่ายังได้ไซส์ปกติอยู่นะครับรวมถึงถ้าเราจะตัดเพื่อ รอแขนงเขาอีกเนี่ยให้ตัด อ่าสูงสักหน่อยอะฮะให้มันมีตาคำว่าตาคืออะไรตาที่จะโผล่มาจากตามข้อใบอะฮะ เนี่ย ตรงนี้เราเอาไปรับประทานใช่ไหมตรงนี้ก็สามารถแตกขึ้นมาอีกนะครับ ใบกรอบมาก คะน้าที่เราปลูกโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับมันจะอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย มันจะอย่างนี้เลยกรอบมากนะครับกรอบมากเนี่ย เนี่ยฮะ ดูกรอบยันเนื้อใบอะฮะ นี่พอแล้วครับอันนี้ไว้กินเห็นนะ แบบนี้ได้เลยแต่ถ้า คุณไม่อยากเก็บแขนงเนี่ยคุณตัดต้นเลยแต่ผมอาจจะเก็บแขนงผมก็จะตัดอย่างเงี้ยนะฮะกรอบมาก เนี่ยสองต้นแล้วนะครับนำไปผัดครับ แล้วก็จะทำเหมือนกันเพราะว่าเวลาเก็บเกี่ยวครั้งต่อไปก็ให้มันคล้ายๆกันเนี่ย นะฮะ คือกรอบมาก เนี่ยพี่น้องเนี่ยปลูกในภาชนะนะครับในกระมังอุ้ยกรอบจริงๆเนี่ยฮะเห็นไหม อันนี้คือใส่มาตรฐานที่ขายกันนะครับถ้าใหญ่กว่านี้โอ้โหปีที่แล้วแบบนี้เราทำยังไงให้มันไม่ใหญ่มาก เอาดิเอายังไงดี อ่าต้องบอกว่าเอายังไงให้มันปลูกได้ก่อน นี่ฮะก็คือเราเตรียมดินปกติเลยหน้าหนาวนะฮะเจริญเติบโตได้ดีผมใช้แค่น้ำหมักปลาทะเลนะครับแล้วก็ทดลอง หนึ่งกะละมังหนึ่งต้นนะครับกับหนึ่งกะละมังสามต้นเนี่ยก็โตได้ไม่แตกต่างกันนะฮะเราควรที่จะปลูกหนึ่งกะละมังสามถึงสี่ต้นได้เลยนะครับก็ก็ไม่ได้ผิดอย่างเงี้ยเช่นอันเนี้ยกะหล่ำขาวเนี่ยผมก็ปลูกสี่ต้นนะครับสี่ต้น ก็ไม่ได้ยากนะครับก็คือเตรียมดินนะครับจะนำเมล็ดมาหยอดเนี่ยก็ได้แต่ผมแนะนำให้เพาะกล้า แล้วก็ รากมันจะลึกได้มากขึ้นก็คือถมเข้าไปในเสมอดินหรือลึกกว่าคอดินนิดนึงก็สามารถนะครับได้กินผักแล้วนะครับ ก็มีการปรุงดินด้วยปุ๋ยคอกธรรมดาเลยนะครับแล้วก็น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยแค่นี้ก็สั่งได้แล้วครับเนี่ยเป็นมาตรฐานอ่าแล้วก็นะครับขาดพริกไม่ได้เนาะ ครัวคนไทยก็ต้องมีพริกนะครับผมก็สามารถมาเก็บได้เลยจะใช้เยอะใช้น้อยก็ เก็บตามที่พอใจนะครับหรือจะเก็บไปเผื่อไว้ในตู้เย็นก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเลย อันนี้ตอนนี้ก็ อ่าพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับมะนาวมีในสวนหมดแล้วนะครับใบยี่หร่าก็มี ผลไม้ก็จะมีเมลอนที่จะออก น่าจะ อีกประมาณสักยี่สิบวันนะครับ ก็จะได้เก็บผลผลิต แล้วก็มีการปลูกพืชในแปลงนาข้าวนะฮะที่ติดตามนะ อ่ะผมเอาแค่นี้เพื่อประกอบอาหารก็ได้อ่ะพี่น้องมาดูแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลคนคนลาวนะครับแอปเปิลคนอีสานบ้านเขา นี่เลยครับ แอปเปิลคนอีสานมึงครับพี่น้อง จืด โอ้บักแอปเปิลวะเนี่ย <laughs> คิดตัวแท้วะดิ บักกระทันจ้อยนะนี่พี่น้องดู ดูความใหญ่นะครับ นี่เลยครับห่อไว้มันจะได้ไม่มีแมลงวันทองนะครับปลูกแบบไม่ฉีดยานะครับ นี่เลย ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Okay.
@fishhead เก้าเก้า